ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่ AkeyAllreview นะครับวันนี้ผมอยู่กับนี่ครับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ New นะครับรุ่นนี้คือ New GOVA ศูนย์ สาม ครับ เรามาดูกันที่รายละเอียดของสเปคนี้กันก่อนนะครับ รุ่นนี้เราจะบอกราคาก่อนราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ซึ่ง New GOVA ตัวนี้จะมีจุดเด่นจุดด้อยยังไงหรือว่าจะมีอะไรที่เป็นจุดสังเกตเกี่ยวกับรถตัวนี้นู่นครับ ซึ่งสเปคของตัวนี้นะฮะเป็นสเปคขนาด มอเตอร์ขนาด สองพัน วัตต์ แบตเตอรี่ หกสิบ โวลต์ สี่สิบ แอมป์อาวร์นะครับ สามารถวิ่งได้ไกลสูงสุด หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐานนี้เราไม่รู้นะครับ แต่จากที่ทดสอบมาแล้ว โดยผมได้วิ่ง เจ็ดสิบ กิโลเมตรนั้น มันสามารถวิ่งได้จริง แต่ก็เหนื่อยหน่อย เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของรถคันนี้คือ มันไม่มีเปอร์เซ็นต์บอกแบตเตอรี่ครับ พอไม่มีเปอร์เซ็นต์บอกแบตเตอรี่ทำให้การกะระยะทางนั้นได้ยากลำบากมาก เรามาดูกันที่หน้ารถกันก่อนนะครับ หน้ารถเลยนะฮะ หน้ารถอย่างเช่นตัวไฟหน้า นี่จะเป็นชิวหน้าฮะ นี่จะเป็นไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยว นี่เป็นไฟหน้าครับ ด้านหน้านี้ทั้งหมดนี่จะเป็น Full แอล อี ดี ทั้งหมดครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูกันเลย นี่เป็นโลโก้ของ New นะฮะ New เปิดนี่ ก่อนจะสตาร์ทรถให้ดูนะครับเราให้ดูก่อนนี่คือกุญแจของ New GOVA ศูนย์ สาม นะฮะ จะมีคำว่า GOVA แล้วก็ ตรงนี้ สามารถสตาร์ทได้สองวิธีก็คือเสียบกุญแจก็ได้ หรือว่าจะสตาร์ทด้วยรีโมทก็ได้ อันนี้จะสตาร์ทด้วยรีโมทให้ดูนะครับ รีโมทก็สามารถกด ปลดล็อก แล้วก็กด ตัวนี้สองครั้งครับ นี่ครับจะติดขึ้นมา เรามาดูกันที่ไฟหน้ากันนะครับ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบสี่เหลี่ยมนะฮะ เป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็จะมี daytime running light นะฮะ อยู่ล้อมรอบของกรอบไฟหน้าเลย แล้วก็จะมีตัวไฟลูกแก้วสามลูกนะครับ ไฟต่ำอยู่ตรงกลาง ไฟหน้าจะอยู่ตรงบริเวณด้านข้างเวลาเออไฟสูงนะฮะ ไฟสูงอยู่บริเวณตรงด้านข้างทั้งสองนะครับ ว่าเวลาเราเปิดไฟสูงก็จะติดขึ้นมาครบกันสามดวงนะครับ จะเป็นอย่างนี้ แต่แล้วคันนี้จะมีไฟพาร์ทด้วย เมื่อเรากดไฟพาร์ทก็ได้เช่นกันนะครับ เรามาดูกันที่ล้อนะครับ ล้อและยางนะครับ ล้อตัวนี้จะใช้ล้อขนาด สิบ นิ้วนะฮะ เป็นยางแบบ tubeless นะครับ ยางขนาด สิบ นิ้วนะฮะ สามจุดศูนย์ขีดสิบ นะครับ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นดิสเบรกที่มีขนาดเล็กมากๆสำหรับ ผมนะฮะ แล้วก็จะมีปั๊มเบรกน่าจะเป็นแบบ pot เดียวครับ ใช่ครับ เป็นแบบ pot เดียวก็คือจะอยู่ฝั่งนี้ ส่วนโช้คหน้าจะเป็นแบบ telescopic ครับ โช้คหลังจะเป็นโช้คอัพแบบสปริง นะฮะ ด้านนี้คือลายของล้อแม็กนะครับ ลายของล้อแม็กเป็นอย่างนี้ นี่ฮะ นี่จะเป็นลายแบบสองก้านแล้วก็จะมี หลุมลงไปอย่างนี้ครับ นี่ฮะนี่จะเป็นจุดเติมลมยาง รถสภาพก็จะเขอะหน่อยนะครับ เพราะการใช้งานจริงมา อันนี้ก็จะเป็น บังโคลนหน้าครับ เรามาดูกันที่เส้นสายด้านข้างตัวรถกันนะครับ เส้นสายด้านข้างตัวรถนี้ก็จะเป็นแบบ อ่าแบบทรงสกูตเตอร์ทั่วไปก็จะมีเส้นเหลี่ยมตรงนี้ฮะจะเป็นเส้นแบบเป็นสันขึ้นมา ซึ่ง การนั่ง ถ้าคนที่ตัวใหญ่หน่อยอาจจะเจ็บขา เพราะว่าตรงนี้น่าจะดันขา แล้วก็นี่จะเป็นที่พักเท้าหลังก็จะมีสกรีนคำว่า GOVA อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วเรามาดูกันที่ส่วนด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายก็จะเป็นที่อยู่ของดิสเบรกนะฮะแล้วก็ปั๊มเบรกแบบ pot เดียว นี่ก็จะเป็นเป็น swing arm จะเป็นเหล็กตรงนี้ แล้วก็จะมี พลาสติกครอบไว้นะครับ มอเตอร์ขนาด สองพัน วัตต์อยู่ตรงนี้นะครับ สองพัน วัตต์ แล้วนี่ก็จะเป็นที่เติมลมยางครับ ยางหลังก็ขนาด สิบ นิ้วเช่นเดียวกัน และนี่ก็จะสกรีนว่า GOVA ศูนย์ สาม นะครับ เป็นสติ๊กเกอร์ตรงนี้ เรามาดูกันที่ไฟท้ายกันนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นทรงนี้ฮะ จะเป็นทรงเหมือน อ่าตัวละครในเกมสัก เกมอะไรนะ ไม่รู้ที่มันปั่นๆหน่อยอะ นึกออกไหมตาตากล้องนึกออกไหม นึกไม่ออกแต่รู้จากหน้ามันอยู่ใช่ไหม ที่มันจะมีตาเดียวอะตาเดียวแล้วก็มีขา เดินอะมันตัวอะไรนะหน้าหน้าหน้าตาจะประมาณนะฮะไฟเบรก แล้วก็นี่ก็จะเป็นไฟเลี้ยวครับ ด้านหลังก็จะเป็น Full แอล อี ดี ทั้งหมดเวลาเรากำเบรกนะครับ ก็จะสว่างขึ้นมา ซึ่งจะใช้เป็นหลอดเดียวกันกับไฟเบรกแบบ ไฟท้ายแบบปกติเลย แล้วก็นี่จะมีไฟทับทิม อยู่ด้านหลังครับด้านข้างฝั่งนี้ก็เหมือนกัน นี่ก็จะเป็น swing arm นี่จะเป็นสายไฟที่ต่อกับมอเตอร์ฮะอันนี้ก็จะเป็นโช้คที่เป็นโช้คสปริงครับสปริง แล้วก็ที่มอเตอร์จะมี สกรีนคำว่า New ไว้ด้วยนะฮะพร้อมโลโก้ นี่ ซึ่ง แบตเตอรี่และมอเตอร์ขนาด สองพัน วัตต์นี้ ผม สามารถทำความเร็วได้สูงสุด หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในโหมดสปอร์ต แล้วก็ในโหมด T หรือว่าอาจจะเป็น touring ก็ได้ ในโหมด touring จะสามารถทำความเร็วได้สูงสุดที่ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งความเร็ว จริงความเร็วหน้าไมล์กับความเร็วของ จี พี เอส นั้น มีความเที่ยงตรงแล้วก็ มีความแบบอ่าแม่นยำเพราะว่ามันไม่ได้ผิดเพี้ยนอะไรมากมาย แล้วเรามาดูกันที่ข้างบนกันนะครับ เรามาดูที่ประกับแฮนด์ทางด้านนี้กันนะครับ ประกับแฮนด์ทางด้านนี้นั้น จะมีนะฮะปุ่ม Ready ฮะ ไม่ใช่ปุ่ม Start นะ ก็คือปุ่มเข้าเกียร์ P แล้วก็เกียร์ พร้อมเดินทางครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟฉุกเฉิน นี่จะเป็นโหมดนะครับ โหมด T ผมคิดว่าเป็น touring แต่ touring อะไรช้ามาก แล้วก็โหมดสปอร์ตครับ สปอร์ตนี่ก็จะ ให้แรงที่กระชากมากขึ้น แต่ touring เนี่ยจะนุ่มนวลนะครับ โดยคันเร่งของตัวนี้จะเป็นแบบ เอฟ โอ ซี นะครับ จะควบคุมมอเตอร์ไม่ให้มันกระชากมากเกินไป นี่ฮะนี่จะเป็นปั๊มเบรกนะครับ ปั๊มเบรกทั้งหน้าและหลังเลยก็จะอยู่ข้างบนนี้ นี่จะเป็นกระจก กระจกนี้ผมขอบอกก่อนเลยว่าการมองนี้ มองใช้งานจริงนี่ ถือว่าค่อนข้างยาก แล้วก็มองมุมมองนี่แคบ นะครับ นี่ก็จะเป็นก้านเบรกครับ เบรกจะเป็นสีดำ แบบนี้เลยประกับแฮนด์ทางด้านซ้ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแตรนะครับ เราจะลองกดให้ดูหนึ่งครั้ง ครับ เนี่ยจะเสียงประประมาณนี้นะครับ แล้วก็นี่จะเป็นไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวก็จะมีเสียงด้วย ทั้งซ้ายทั้งขวา เวลาเราก็จะกดหยุดนะครับ ก็กดตรงกลางเลยอย่างนี้ นี่ก็จะเป็นไฟสูง ไฟต่ำ แล้วก็ไฟพาร์ทครับ ไฟพาร์ทอย่างนี้ได้เลย เรามาดูกันที่ เรือนไมล์กันนะครับ เรือนไมล์นี้ก็จะมีบ่งบอกของความเร็ว ความเร็วโหมดนะครับ แล้วก็ระยะทาง ซึ่งมีบอกแค่นี้จริงๆครับ แล้วก็แบตเตอรี่ แบตเตอรี่จะแบ่งเป็นทั้งหมด ห้า ขีดครับ ขีดเขาบอกว่าขีดละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งการใช้งานจริงนะมันไม่ได้บอกเป็นเปอร์เซ็นต์แบบตรงๆ มันบอกเป็นขีดเป็นขีดนะครับ ซึ่งการใช้งานจริงนี้ค่อนข้างจะ กะระยะทางได้ค่อนข้างยากนิดหน่อยนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะลดลงมาอีกขีดหนึ่ง ส่วนกุญแจนี้เดี๋ยวผมขอดับเครื่องก่อนนะ ดับเครื่อง อ่ะลืมบอกดับเครื่องก็กดตรงนี้อีกรอบหนึ่ง แล้วมันจะดับไป กุญแจนี้ก็จะเป็นแบบ อย่างนี้ฮะ เสียบเข้าไปอย่างนี้เลย นี่ ก็จะเป็นแบบล็อกคอกดเข้าไปอย่างนี้ ปลดล็อกคอ กดสวิตช์ อย่างนี้ แล้วก็เรือนไมล์ก็จะติดนะครับ เมื่อเรือนไมล์ติดแล้วก็สามารถกด ready แล้วก็ขับไปได้เลย แล้วส่วนเรามาดูกันที่ ตรงนี้กัน ตรงนี้จะเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี ช่องเสียบ ยู เอส บี จ่ายไฟนี่น่าจะ อ่า ห้าโวลต์ หนึ่ง เอ นะครับ ไม่น่ามีกระแสที่แรงมากขนาดนั้นนะครับ ก็แบบใช้งานได้ นี่จะเป็นช่องเก็บของลึกประมาณนี้ ถ้าเราเอาโทรศัพท์ใส่ลงไปก็ นะครับ พอดีครับ พอดีกับการใส่โทรศัพท์ลงไปเลย เออช่องห้อยของครับจะเป็นที่ห้อยของ นะจะเป็นห้อยของ ซึ่งรับน้ำหนักได้ประมาณ สองถึงสี่ กิโลกรัม อันนี้ก็จะเป็นอ่าเหมือนเป็น number ของตัวถังนะฮะเอาไว้แกะดู ส่วนที่พักเท้านี้จะเป็นที่อยู่ของแบตเตอรี่ แบตเตอรี่จะอยู่ข้างใต้นี้นะครับ ซึ่ง การที่แบตเตอรี่อยู่ข้างใต้นี้ก็ คันนี้จะเป็นแบตแบบก้อนเดียวนะครับ ไม่มีแบตอีกก้อนหนึ่งอยู่ในเบาะหรือในส่วนไหนของรถเพิ่มเติม ก่อนเราจะมาดูกันที่ใต้เบาะนะครับ เนี่ยวิธีการเปิดใต้เบาะก็คือหมุนกุญแจมาด้านนี้ โดยไม่ต้องกดนะ คันนี้จะมีแหลกหลัง จะเป็นทรงอย่างนี้ กว้างๆหน่อย ทรงนี้ ดูที่ใต้เบาะนะครับ ใต้เบาะจะมีขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ สามารถใส่ของ แล้วก็ใส่หมวกกันน็อก ผมคิดว่าใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ครับ จุดนี้จะเป็น จุดชาร์จครับ จุดชาร์จแบตเตอรี่ของคันนี้ แล้วก็นี่จะเป็น คัทเอาท์ ไว้สำหรับปิดเปิดนี่คือปิดนี่คือเปิดโอ้ง่ายจัง เฮ้ยดันไปคือไปเลยอ่ะดูนะ ผมยังไม่ได้ดันเลยนะ เนี่ยพอดันกลับขึ้นมายาก อ่าฮะ อันนี้จะเป็นอะแดปเตอร์ในการชาร์จของตัวนี้ครับซึ่ง ทางโรงงานเคลมไว้ว่าศูนย์ถึงหนึ่งร้อย เปอร์เซ็นต์ นี้จะอยู่ที่ ห้าถึงหก ชั่วโมงครับในการชาร์จศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ซึ่งอะแดปเตอร์ตัวนี้นะฮะจะจ่าย Input จะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์ ห้า แอมป์นะครับแล้วก็ Output จะอยู่ที่ หกสิบเจ็ดจุดสี่ โวลต์ แปด แอมป์นะครับในการจ่ายไฟของตัวนี้ซึ่งก็ไม่ได้แรงมากในการจ่ายไฟ นะอันนี้ก็เป็น U-Box ให้เก็บของแล้วจะมีอุปกรณ์เอ่อเป็นพวก ไขควง อะไรให้อ้าว ไขควงกับประแจครับเป็นอุปกรณ์ เกี่ยวกับรถ นี่ครับ ไขควงกับประแจ ไว้ใช้จนฉุกเฉินนะครับ ก็เก็บไว้ให้เขาเหมือนเดิมอะแดปเตอร์นี้จะใช้สำหรับไฟบ้านอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะก็ถ้ามีอะแดปเตอร์สำหรับต่อตู้ชาร์จ เอ ซี ผมก็คิดว่าน่าจะใช้ได้เหมือนกันเพราะว่าอีกค่ายหนึ่งที่เป็นค่ายของคนไทยเขาใช้แบบอะแดปเตอร์ ฮะแล้วส่วนวิธีการเสียบชาร์จนะครับก็เสียบกับ นี้เข้ากับตัวรถ อย่างนี้เลยต้องดูให้ดีๆนะครับแต่มันไม่หลงแน่นอนเพราะจะมีมุมอยู่อย่างนี้ถ้าเกิดผิดด้านก็จะ เสียบไม่เข้าครับ ถ้าถ้าถูกด้านก็จะเข้าอย่างนี้เลย นี่กดไปแน่นๆแล้วก็เสียบปลั๊กกับตัวบ้านถือว่าเป็นการ ชาร์จนะครับ หลังจากที่ตอนเช้า ขับมาเจ็ดสิบโลตอนนี้แบตน่าจะเต็มแล้ว ว่าตรงอะแดปเตอร์ขึ้นสีเขียวมัน ไม่บอกนะว่าชาร์จเต็มยังไง เราก็ไม่กล้าเปิดสวิตช์ตอนที่กำลังชาร์จด้วย น่าจะต้องสังเกตจากตรงนั้นเหมือนตัว Gorilla วี สาม ของของ Storm นะฮะว่าถ้าเป็นสีเขียวจะเต็มแต่ว่า ตัวอะแดปเตอร์เหมือนพัดลมจะยังทำงานอยู่นะ อ่าเดี๋ยวเราลองมาถอดปลั๊กแล้วก็มาดูกันว่า แบตเต็มหรือเปล่า ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมถอดปลั๊กเรียบร้อยแล้ว ปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะฮะผมเสียบกุญแจถูกอันมาเนี่ย สวิตช์ เปิดอยู่แล้วฮะ เรามาดูกันนะเนี่ยนี่คือ เราต้องดึงอย่างนี้นะเวลาชาร์จเสร็จ ถอดเนี่ยมานี่จะมีสลัก ให้ถอดตรงนี้ สลักให้ถอดตรงนี้ก็เอาไว้ก่อนเรามาดูกันที่แบตเตอรี่รถ ว่าเต็มหรือเปล่า นี่ ตอนนี้กำลัง อ้าวมันบอกว่าฟูลแล้วแสดงว่าแบตเต็มครับ เอาเท่านี้พอ อันนี้ทางโรงงานเขาบอกว่าเป็นอยู่แล้ว ทางศูนย์เราผมแปะเขาคืนก่อน อ่า ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะเขาบอกว่าเป็นอยู่แล้ว นี่ เวลาดึงนะฮะดึงก็จะมีสลักให้ดึงอย่างเงี้ย เหมือนอันนี้จะช่วยดันขึ้นนิดนึงเพื่อให้ปลั๊กมันหลวมก็ดึงขึ้นมาอย่างเงี้ยเลยครับ เรียบร้อย เรามาดูกันที่ต่อไปเป็นท่านั่งนะครับอุ้ยปิดเบาะง่ายมาก เนี่ย วางลงนะ ล็อกแล้ว เรามาดูกันที่ท่านั่งของคันนี้กันนะครับ นี่ฮะผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับซึ่ง ท่านั่ง ของผู้ขับขี่ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ประมาณนี้เลย แล้วเวลาเอาเท้าขึ้นนี่เท้าขึ้น เอ้ย ใช้ได้นะ เอ่อแต่ที่นั่งของคนด้านหลังก็จะแทบไม่ค่อยเหลือครับเพราะว่าผมยื่นมาไกลแต่ถ้าผมอยู่อย่างเงี้ยอ่าแบบเผื่อที่นั่งให้คนด้านหลังด้วย ก็ยังใช้ได้ไม่มี ติดแฮนด์นิดหน่อยเวลาเลี้ยวอ่ะ ก็ ผมตัวสูงเนาะก็อาจจะติดแหละติดตรงไฟเลี้ยวฮะ ตรงไฟเลี้ยวนี่จะติดกับขาเวลาหักเลี้ยวสุด ก็ต้องคอยหักช่วย นะผมขอตั้ง ขาตั้งคู่ก่อน เวลาเรานั่ง จะได้นั่งเต็มสองขาเลย ครับนี่ฮะ อืม ท่าขับผมว่าอยู่ในท่าที่ จะว่าสบายไหมผมก็ไม่รู้นะแต่สำหรับผมที่ มีส่วนสูงระดับเปรตนะครับ มีส่วนสูงระดับเปรตเลยเนี่ยก็ ถือว่าค่อนข้างได้แต่ว่าก็จะรู้สึกก้มหน่อยอาจจะเป็นเพราะผมตัวสูง ก็ท่านั่งก็ประมาณนี้เวลาหักเลี้ยวสุดเอ้ย โอ้ เอ้ยคราวนี้รอบ คราวนี้ข้างนี้ติดครับข้างนี้ไม่ติด ติดนิดนึงขาผมอาจจะยาวไม่เท่ากันนี่ต้องโทษสัดส่วนนะ เรามาดูที่นั่งซ้อนคนด้านหลังกันนะครับที่พักเท้านี้จะ อยู่ค่อนข้างไปทางด้านหน้านะครับเวลานั่งทางด้านหลังก็ล้อก็จะยกอย่างนี้ครับ วุ้นวุ้น วุ้นไม่ใช่ ไม่ใช่ครับท่านผู้ชมครับนี่ผมเล่น มอเตอร์มันแรงมากครับ สองพัน วัตต์ทำให้ยกล้อได้เลย ถ้านั่งก็จะประมาณนี้ฮะเวลาเรากด ผมอาจจะตัวหนัก เวลากอดหรือว่าจับ อาจจะไม่อาจจะรังเกียจคนด้านหน้านะครับก็จับอย่างเงี้ยก็ มือจับค่อนข้างเตี้ยไปหน่อยฮะ นะหรือผมสูงไม่รู้เนี่ยก็จับอย่างเงี้ยก็ จะนั่งท่าประมาณนี้ฮะส่วนท่ากอดคนด้านหน้าผมว่ากอดสบายกว่านะครับสำหรับคนที่ เป็นคู่รักนะฮะเวลานั่งรถคันนี้ต้องรักกันนะครับอย่าอยู่ในช่วงที่ทะเลาะกันเพราะถ้าทะเลาะกันเมื่อไหร่แฟนคุณลำบากครับแฟนคุณจะอยู่อย่างนี้ครับมันท่านั่งลำบากนะเสียวตกด้วยต้องกอดอย่างนี้ครับ อืม ต้องอย่างนี้ครับ สุดยอดครับ เป็นรถที่ใกล้ชิดกันดีครับ เพราะว่าเบาะนั่งมันมีอยู่แค่นี้ครับ แล้วเรามาเข้าสู่ประเด็นการขับขี่กันนะครับ ซึ่งรถคันนี้นั้นในโหมดของการขับขี่นะ ช่วงล่าง ผมจะเล่าถึงช่วงล่างก่อน ช่วงล่างนั้นจะมีอาการค่อนข้างแข็งกระด้าง เมื่อมันมีอาการค่อนข้างแข็งกระด้างบวกกับล้อที่มีขนาด สิบ นิ้ว เราจะเป็นโรคกลัวหลุมนะเวลาเจอหลุมเล็กหลุมใหญ่หรือว่าจะเป็นเนินเล็กๆอ่ะเราจะแทบจะคลานเลยครับ เพราะว่ามันให้มันสะเทือนค่อนข้างเยอะ แต่ว่าจากช่วงล่างที่แข็งกระด้าง จะทำให้มีอารมณ์รู้สึกแบบว่าการขับมันสปอร์ตรู้สึกมั่นใจขึ้น ช่วงล่างมันไม่ยวบยาบใช่ไหมครับ พอมันไม่ยวบยาบก็จะมีความมั่นใจในการขับขี่ แต่ว่าก็ต้องแลกมากับช่วงล่างที่มันกระด้าง แล้วก็รู้สึกตึงตังเวลาขับ และส่วนการใช้งานนะฮะน่าจะค่อนข้างไวเนื่องจากล้อมันมีขนาดเล็ก แล้วก็การใช้งานในโหมด Touring ผมได้ลองใช้ดูแล้วในโหมด Touring นั้น ก็จะอัตราเร่งจะค่อนข้างช้า แล้วก็กว่าจะไปถึงที่ความเร็ว สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงในโหมด Touring นั้น ก็ช้าเช่นเดียวกันนะครับ ตามน้ำหนักของคนขับด้วย แต่ถ้าเป็นโหมดสปอร์ตนี่มอเตอร์จะค่อนข้างดึงฮะดึงแบบเหมือนเล่นชักเกยอร์อะนึกถึงไหมแบบว่าเราดึงอยู่ดีๆแล้วมันอยู่ดีดึงกลับอะดึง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 ชักเกยอร์ใช่ไหมดึงแล้วมันแบบพอเราบิดคันเร่งขึ้นก็เหมือนโดนดึงกลับอื้ออย่างเงี้ยอ่ามอเตอร์มันดึงอย่างนั้นเลย ให้ความรู้สึกแบบดึงแบบเขาเรียกว่า ดึงไม่นุ่มนวลอ่ะ ดึงรังแกอ่ะ ดึงแกล้งกูอ่ะ เออ นั่นแหละครับท่านผู้ชม ก็ส่วนความเร็วสูงสุดก็ได้ตามสเปคเลย หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนการขับขี่นั้นผมขับขี่ทางไกลๆนั้น คันนี้จะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ เพราะผมก็รู้สึกว่ามันให้อาการที่ปวดอยู่บ้าง แต่ก็สบาย สามารถขับทางไกลได้ แต่มันก็ไม่เหมาะ เพราะว่ามันขับได้แค่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วแบตเตอรี่จะหมดตอนไหนก็ไม่รู้ ชาร์จที่ตู้ เอ ซี ก็ไม่ได้ เพราะว่ามีแค่หัวชาร์จที่รองรับแค่ชาร์จบ้าน หรือหาซื้ออะแดปเตอร์มา ผมก็ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่ากับคันนี้ เพราะผมยังไม่เคยลอง แต่ผมมีอะแดปเตอร์ที่ต่อกับ อ่า เอ ซี เป็นหัวไฟบ้านอยู่นั่นเอง แต่ผมก็ไม่เคยลองครับ แบตเตอรี่ขนาด สองพัน วัตต์ขึ้นเนินก็อ่าเมื่อกี้เราถ่ายแบบค่อยค่อยค่อยขับขึ้นนะครับ ตอนนี้เราจะหยุดแบบคาเนินในโหมด touring เรามาดูกันว่าโหมดนี้จะสามารถขึ้นเนินได้ไหม ปล่อยฮะ ถ้าเรากำเบรกไว้มอเตอร์จะไม่ทำงาน <laughs> เหมือนไม่ค่อยมีแรงนะ แต่ก็ไปได้ โอเค ตอนนี้เราหยุดคาเนินแล้วนะฮะ รอบนี้จะเป็นโหมดสปอร์ต เรามาลองโหมดสปอร์ตกันว่าจะสามารถขึ้นเนินได้ไหม ขึ้นเนินได้สบายครับ สามารถขึ้นได้ แต่ว่าอย่าเขาบอกว่าอย่าขึ้นนานๆ เพราะว่า อาจจะทำให้มอเตอร์อาจจะเสียหายได้เงี้ยอืม ระบบเบรกนั้น ผมว่าระบบเบรกนี้ค่อนข้างมั่นใจ กำเบรกอยู่ สนิท ผมเคยเบรกฉุกเฉินด้วย แต่เน้นเบรกหลังนะ เพราะว่า มันจะได้ ไม่ล้อหน้าจะได้ไม่ล็อก แล้วก็จะได้ไม่คว่ำนะครับ ถ้าคว่ำแล้วก็จะอันตรายฮะรถของเขาไม่ใช่รถของเรา เดี๋ยวเรามาดูไฟหน้าไฟท้ายในตอนกลางคืนกันว่า ของรุ่นนี้ ไฟหน้าไฟท้ายตอนตอนกลางคืนนั้น ในเรทราคาประมาณไม่เกิน แปดหมื่น บาทนี้ จะให้ความสว่างแค่ไหน โดยตัว New GOVA ศูนย์ สาม นี้นะครับ จะเป็น รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าขนาด กลางนะ เพราะว่าเร่งได้ความเร็วสูงสุด หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็มีขนาดที่ไม่ใหญ่มาก มอเตอร์ตัวนี้ สองพัน วัตต์ตามที่พูดไปตอนเช้า เดี๋ยวเราไปดูกันว่า บรรยากาศตอนกลางคืนของ New GOVA ศูนย์ สาม นี้ ไฟหน้าไฟท้ายแล้วก็เรือนไมล์ จะเป็นยังไง แล้วก็จะลองไปขับขี่ตอนกลางคืนด้วยว่าไฟหน้าจะสว่างชัดเจนหรือไม่ หากเทียบกับแบรนด์คู่แข่งที่เป็นแบรนด์ไทย Gorilla อ่า ต้องชื่อว่ายี่ห้อ Smart อ่า ยี่ห้อ Storm Gorilla วี สาม ที ทู คันที่ ผมมีมารีวิว สอง คัน แล้วก็จะลองเอามา จะมีการเปรียบเทียบในคลิปต่อไปด้วยว่าระหว่าง New GOVA ศูนย์ สาม กับ Storm Gorilla วี สาม ที ทู นั้น คันไหนเด่น คันไหนด้อยกว่ากัน คันไหนเจ๋ง คันไหนไม่เจ๋งเรื่องอะไร เดี๋ยวเรามารู้กันครับในคลิปหน้า แต่คลิปนี้ผมจะพาไปดูไฟหน้าไฟท้ายตอนกลางคืนกันก่อน แล้วก็ อย่าลืม กดติดตามผมด้วย ไปครับ มาแล้วครับ นี่ตอนนี้เราอยู่กับ New GOVA ศูนย์ สาม นะครับ เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะฮะเราจะมาดูในตอนกลางคืนกันว่าไฟหน้าไฟท้ายและเรือนไมล์นี้จะเป็นยังไง นี่ครับ นี่คือรีโมทของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับ หากเทียบกับตัวคู่แข่งคือ Storm Gorilla วี สาม ที ทู ฮะซึ่งสเปคอาจจะใกล้เคียงกันเพราะว่าทางค่ายนั้นสามารถเลือกมอเตอร์ได้ เลือกขนาดแบตเตอรี่ได้ จะชาร์จเป็นแบบ on-board จะชาร์จเป็นแบบอะแดปเตอร์หรือไฟบ้านก็สามารถเลือกได้ครับ ส่วนอันนี้ก็มีสเปคเดียวให้เลือกเลย ราคาไม่เกิน แปดหมื่น บาท นะในตัว New GOVA ศูนย์ สาม ตัวนี้ เราดูกันครับ การสตาร์ทรถสามารถสตาร์ทได้ สอง แบบ เช่นเดียวกันกับตัวคู่แข่งของเขาก็คือจะสตาร์ทด้วยกุญแจหรือว่าจะสตาร์ทด้วยรีโมทก็ได้ เรามาดูการสตาร์ทด้วยรีโมทกันนะครับ กดเนี้ยแล้วก็กดสตาร์ทเครื่อง สองครั้ง และนี่คือไฟหน้าของ อ่า New GOVA ศูนย์ สาม นะครับ นี่จะมี Daytime Running Light เป็นกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ครับ แล้วก็จะมี อ่าไฟต่ำอยู่ตรงกลางนะฮะ จะ เป็นลูกแก้วสามลูกตรงนี้ ฮะนี่คือไฟต่ำ เรามากดเมื่อไฟสูงกัน เนี่ยไฟสูงก็จะมี อีกสองดวงติดขึ้นมา แต่ว่า ตัว New GOVA ศูนย์ สาม นี้ จะมี ไฟพาร์ทครับ นี่ ไฟพาร์ทสามารถ กดไฟพาร์ทได้ แต่จะเป็นการกดอย่างนี้นะ เรามาดูไฟท้ายกัน นี่คือไฟท้ายของ GOVA ศูนย์ สาม จะเป็นประมาณนี้เลย จะสังเกตไหมครับว่าไฟหน้าของ New GOVA นี้ สว่างและชัดเจนมากขณะนี้ครับ การขับตอนกลางคืน และยิ่งไฟสูงก็จะยิ่งเห็นได้ชัดว่า มีความสว่างสามารถมองเห็นได้ชัดเจน หากเทียบกับตัวที่จะเอามาเปรียบเทียบกันนะฮะก็อันนั้นจะมีความสว่างที่น้อยกว่าไม่ให้ มันไม่ได้ความสว่างอย่างนี้ คือนี้สามารถใช้งานได้จริง ไฟสูงก็สูงจริงฮะไม่ได้ต่ำ นี่ครับ เรามาดูเรือนไมล์กันเรือนไมล์นี้ ไม่สามารถปรับอะไรได้นะ จะเป็น backlight จะเป็นจอ ดิจิตอล แบบขาวดำฮะอ่าจะเป็น backlight สีขาวออกฟ้าๆอย่างนี้ แล้วก็จะมีตัว หนังสือหรือว่าตัวกราฟิกนี้ที่เป็นสีดำ นะครับไม่สามารถปรับได้ซึ่งขับในตอนกลางคืน จากที่เห็นตอนนี้คือ มันมีความสว่างที่มากทำให้อาจจะมี เกิดอาการแสบตาขณะ ขับขี่ในตอนกลางคืนซื้อแสงมันแยงตา ตอนนี้แล้วไฟหน้าก็สว่าง นี่นี่คือ ภาพรวมของ New GOVA ศูนย์ สาม ในตอนกลางคืนอ่ะผมลืม มีไฟ ฉุกเฉินให้ดูตอนนี้มีเสียงนะ นี่ฮะ เมื่อเปิดไฟสูงเอ่อเมื่อเปิดไฟฉุกเฉินด้วยจะมีเสียงแล้วก็ จะ กระพริบประมาณนี้ นี่คือแสงของ New GOVA ศูนย์ สาม ลองไปขับขี่ตอนกลางคืนนะครับว่าเป็นยังไง ฮะจากที่ ลองมาขับดูก็อย่างที่ผมบอกอะเรือนไมล์มันมีความสว่างที่มากจนเกินไปทำให้รู้สึกแสบตาแล้วก็ส่วนไฟหน้านี้ ให้ความสว่างที่ชัดเจนขับขี่รู้สึกมั่นใจในตอนกลางคืนนะครับเพราะว่าเนี่ยความเข้มแสง มันเห็นได้ชัด แม้กระทั่งแสงไฟตามข้างถนนก็ ยังเห็นไฟหน้าอยู่นะ แล้วเมื่อเราเปิดไฟสูง นี่เนี่ย เปิดได้แป๊บเดียวนะลองเปิดอีกรอบหนึ่ง นี่มันมันไม่มากเท่าไหร่ อ่ะเนี่ยก็ประมาณนี้ นะครับสำหรับ New GOVA ศูนย์ สาม ในตอนกลางคืน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปตอนกลางวันกันต่อ เรามาสรุปจุดเด่นจุดด้อยของคันนี้กันเลยนะครับ จุดเด่นของคันนี้ก็คือเป็นรถไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ต้องเติมน้ำมัน ไม่ต้องมีการบำรุงรักษาที่มากมายนะครับ วัสดุที่ใช้ ค่อนข้างดี ค่อนข้างเนี้ยบ งานประกอบถือว่าดูดีและเนี้ยบ มอเตอร์ สองพัน วัตต์ เพียงพอต่อการใช้งานครับ ใช้งานในชีวิตประจำวันวิ่งในเมืองหรืออะไรนี่สามารถใช้ได้ แล้วก็มีไฟพาร์ทไฟเลี้ยวนี่ก็สามารถกดแบบหยุดได้ตรงกลางได้นะครับ เพราะมี cruise control นี่คือจุดเด่นของมัน แล้วก็มีระบบ safety อย่างเช่นเอาขาตั้งลง ระบบจะเข้าตัว parking ให้ แล้วก็ก่อนจะออกขับก็ต้องกดนี้ก่อนนะฮะ ก็คือจุดเด่นที่เป็นระบบความปลอดภัย คันนี้แบตเตอรี่จะรองรับ แบตเตอรี่จะรับประกัน สอง ปีนะครับ สอง ปีที่ใช้งานจะรองรับแค่ สอง ปีเท่านั้น ก็คือถ้าแบตพังหรือมีอะไรเกี่ยวกับตัวรถที่เกี่ยวกับแบตเตอรี่ ก็สามารถเคลมได้ ส่วนจุดด้อยนั้นก็จะมีตรงที่ว่าช่วงล่างออกจากแข็งเกินไปและล้อมีขนาดเล็กทำให้รู้สึกว่ามันตึงตังและไม่นุ่มนวลในเวลาขับขี่นะครับ และความเร็วที่ทำได้แค่ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งสำหรับคนที่ขับทางไกลอาจจะไม่เหมาะกับคันนี้นะฮะ แล้วแต่คนใช้แล้วแต่คนชอบที่จะมาดู คันนี้ที่จะใช้คันนี้ แล้วก็แบตเตอรี่ที่ให้มาขนาดเล็กเกินไปสามารถวิ่งได้ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตร อาจจะเพิ่มขนาดแบตเตอรี่เพิ่มราคามาก็ได้ แต่ว่า ราคาเท่านี้ก็ถือว่าสูงนะฮะ หลายคนก็อาจจะไป Honda Click Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Honda Lead อะไร เอ็ม เอส เอ็กซ์ อะไรก็ได้หมดเลย ซึ่งจะอยู่ในเรทราคานี้นะฮะ เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท เอ้ย เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับคันนี้ ครับสำหรับนี้คือทั้งหมดทั้งมวลของ New GOVA ศูนย์ สาม นะครับสำหรับใครที่ชอบนะฮะอย่าลืมฝากกดติดตามของช่อง AkeyAllreview ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ผมกับ New GOVA ศูนย์ สาม ขอลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ